เกณฑ์กัน
สบายดีท่านผู้ชมพบกับสาวยูอีกครั้ง
กินกันผู้ใหญ่พันผู้ใหญ่ห้าร้อยละ
ตอนนี้สาวยูก็
การเกณฑ์กัน
ไม่จะจะดู
มา
บรรยากาศ
หนังกลางแปลงเลยนี่
ที่ร้านพี่เอก
ไม่ดูนานเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โดยสบายดี
สวัสดีครับ
ฮะครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ยัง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 
เดี๋ยวติดมือ
อ๋อยังเหรอ
โดยสบายดี
ทีมงานทีมงาน YouTube
ครับสวัสดีครับกัปตันดัมซิ่งแฟมิลี่ครับ
ทีมงาน YouTube
เออ
บ่าวไทโซ่ครับ
เอา
ครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรก
อ่าทีละคนทีละคนเดี๋ยวคนสีลงเอาเอา
ช่วงกลางวันปิดหน้าปิดตาอยู่ครับ
อืมตัวดำ
อ่า
เนาะแม่ละพากัน
พอ
ตอนตอนกลางวันไม่
ทำงาน
พอเปิดหน้านะบอก
รอ ตอนกลางคืนเลยเปิดหน้าเปิดตา
กลับไปปิดหน้าก่อนดีกว่า
ครับผมพอเปิดหน้าก็หน้าลอกอีก
เออเปิดหน้าเปิดตารู้สึกว่ารอ
ใช่
ใช่ครับผมยินดี
อันนี้
รอ
ต้อนรับสู่ประเทศไทย
ประเทศไทยครับ
เอ่อสู
โดย ครั้ง่แรก
อาณาจักรของพี่เอกกี้ซียู
ไทยแลนด์
ไอ้
อืม
อาณาจักร
บ้านบ้าน
เออ
ที่ที่ซุกหัวนอน
ถูกแล้วอาณาจักรถูกแล้ว
กระตับกระตับ
ถูกแล้ว
ที่ที่นอน
อืมนะครับผม
อันนั้นอะไรคุณ
โอ้จอกน่ะ
เป็นไงรู้สึกไงมันมัน
จอกเป็นน่ารักน่าชังจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เร็วเร็วโอ้ยถามตั้งนานแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นครับผม
เต็มอิ่ม
มาล่ะมาล่ะตั้งกล้องมีไหมล่ะ
ยังเลยครับพี่เอิร์ธ
เฮ้ย
เอาเลยลูก
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เอาเลย
เออ
รอป้าก่อนเนาะ
รอ
อ่านี่ฮะ
เออเออเอาเอาเอาแป๊บมาหน่อย
ก็
ยินดีต้อนรับอะอะไร
อ๋อเอาเกี้ยวให้จะยุ่งเลย
โดย
เอาเอาแป๊บมาหน่อย
ได้ได้ได้
เป๊ปเหรอ
นี่เหรอโอเค
นี่นี่
นึกว่าเป๊ปน้ำ
กินสาวยุงกินได้แต่น้ำเปล่า
เดี๋ยว
น้ำอารมณ์บ่ได้กิน
ก็เดี๋ยวรอกับข้าวครับทีมงานกำลังเตรียมกับข้าว
โดย
อาจอาจจะช้านิด
อยู่
กำลัง
นึง
ต้อนรับเล็ก
ปิ้งปลา
ๆน้อยๆเนาะ
อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่เขาเคยต้อนรับ
ครับ พอดี ใช่มัน
โอ
มันฉุกละหุกด้วย
ขอโทษขอไป
้ย
เราก็เลิกงานใกล้ค่ำแล้ววันนี้
ได้แล้วได้แล้ว
ครับผม
เลิกงานใกล้ค่ำแล้วก็เลยไม่ค่อยได้เตรียมตัวกันเท่าไหร่
อ่า
เดี๋ยว
ไม่ได้เตรียมตัวแต่วันเนาะ
บ่ายโมงจะมีกำหนดการ
บ่ายโมง
ธรรมสัญจรด้วยบ่ายโมง
พรุ่งนี้เหรอ
ครับ
ปรุง
ธรรมสัญจรเรื่องจากธรรมสัญจรก็มีภาพยนตร์ระวงย้อนยุค
อย่าดูภาพยนตร์เลยไม่ได้ดูเกือบ
อืม
หนัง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 กลางแปลง
พอของ
ใช่
หนังเข้ม
โดยโดย
มัน
พรุ่งนี้มีหนังกลางแปลง
เดี๋ยวเราเอาเอาเอาสาดไปปูนอนนอนเลยก็ให้โกไรไม่ต้องตื่นนะ
โอ้โห
โอริน
ให้เขาเก็บจอแล้วก่อนอะไรเงี้ยมัน
เห็นว่าจะมีโอเรนเจอร์อยู่
เก็บจอไว้ตึก
เหรอ
พรุ่งนี้โอเรนเจอร์
อะไรมันคืออะไร
อะไรคือ
เร่งได้ฮะ
งานกฐินแล้วก็
เอ
โอ้
โอ้ไม่มีใคร
สเอเจอร์เปล่า
พวกห้าสี
ทันไม่มีใครทันเลย
วันเสาร์ก็
อะนะนะ
มันคืออะไรออเรนเจอร์คืออะไร
ไม่รู้เลย
วันเสาร์ก็ถวายกฐินก็มีรถแห่
พวกกระบวนการห้าสีอ่ะ
โอ
มีค้ณะกลองยาว
เออ
มีรถแห่คณะกลองยาวอีก
โอโอเรนเจอร์
งาน
กว่าจะคิด
งานน่าจะใหญ่กว่าเพราะว่าบ่คือทางฝั่งนั้น
มุก คำนวณชิบหาย
เดี๋ยว
ขอกว่าจะขำต้องนั่งบวกลบอีก
มันก็ไม่ใหญ่อะผมไม่เคยไปดีบัตรผม
อะไรเหรอ
ง่ายที่ไม่เคยเข้าไปสักที
อ๋อใหญ่นะปีปีที่แล้วใหญ่อยู่
ปีนี้ปีแรกเลย
โอ้โหปีแรกผมพี่เปล่า
เออใช่เลย มัวแล้วก็ตัน
ขบวนแห่นั้นนี่แหละ
ตันมัวแล้ว
ฮะ
ขบวนแห่สุดซอย
จนขบวนแห่ก็
เดี๋ยวผมไปเอากล้องก่อน
ประมาณสองหลักโลนั่นแหละ
เดี๋ยวได้พูดคุยสัพ
ป้
เดี๋ยว
เพเหระกันสักหน่อย
าใหญ่อีหลีว่าซะ
มือมือบอก
มันทุกปีแบบนั้นขบวนแห่
ไม่มึงอยาก พอๆกันกับไปก็ถินอยู่วนลาวเมื่อนั้นอยู่มั้งย่างไก่อยู่เด้
เออ
แต่แต่ว่าคนน่ะคนบ่หลายคือคือฝั่งนี้
วันนี้เราจะอยู่วัดเนาะ
พรุ่งนี้เราจะอยู่วัดใช่ไหม
ใช่
งานงานน่ะต้องต้อง
เออ อะไรวะ
ต้องหยุดไว้สองวัน
ใช่
อื
หยุดสองวันหยุด
ม
เดี๋ยววันนี้อยู่วัดกินกินโรงทาน
กินลงตาล
เกี่
นี่คือเป้าหมาย
ไม่ได้ไม่ได้จะไปทำบุญ
ไม่เกี่ยวกันจะไปลงทาน
คือ จะลงทานอย่างเดียวเล่ง
รอลงทานลงมาเราจัดเลย
อืม
คือกันจ้ะแสดงว่าทุกทุกคนก็ต้องไปลงทาน
โอ้ แผนการ
เออ นั่นแหละ
คือกัน
แผนการอันยาบยน
อืม
และมีอะไรไปไปช่วยกฐินเขาบ้าง มีเสื้อผ้าใหม่ๆกระเป๋าใหม่ๆแบรนด์มีไหม
เออเอาเสื้อผ้าไปแจกแล้วมีเรือเปล่า
บ่บ่ไม่แจกคือเขาห้อยไว้เลยนี่
เหรอ
คนในชอบเวลาเขาสวเวลาเขาฟังพระเก็บกฐินเขาก็จะจองละมุดปีกายกระเป๋าสี่ห้าใบแบบนี้
เหรอ
ไอ้คนก็แย่งกระเป๋า
เหรอ
เออนั่ง
มามาเอาไม้ผมก่อน
โต๊ะจองไว้เลยลูกยังก็
อยากนั่งอยู่
มา
เก็บเอา
เสื้อผ้าเรามี
บะ
อ๋อ
บ่เรือเปล่า
บางคนก็มีกางเกงยีนก็
นี่เดี๋ยวพิจารณา
ไม่เข้าก่อน
เออ
อีกทีนึง
ก็ได้
เนาะ
ผมนั่งในเหรอ
เออ
นั่งนอกเหรอ
จะห้อยไปเลยไปห้อยไปห้อยเลย
เมื่อผมนั่งนี่
ตรงเต้นนะตรงไปลำบานสวรรค์นะห้อยห้อยห้อยเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะได้จัดฉากให้
เราก็เราเก็บอันนี้ออกเอา
เดี๋ยวจัดฉากก่อน
มานั่งคุยทางการก่อนวันนี้
โอ้ทำไมมันหนาวจังเลยนั่งคุยนะ
ไป
ทางการก่อน
อ่ะพูดคุยสปีรักกันสักหน่อย
เดี๋ยวนั่งคุยเป็นทางการนะครับ
สวัสดีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันเป็นทางการ เดี๋ยวเราจะสอบถามสาวยูนะ ซึ่งเป็นอ่า YouTube อยู่ฝั่งลาว แล้วก็เดินทางมา
โดย
ครับผมรบกวนติดไม้นะครับ
โดยโดยโดย
เดินทางมาประเทศไทยครั้ง
ไม่ไม่ตั้งกล้องนะครับ
โดยโดย
แรกนะฮะ
ตั้ง.